สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยช่องของคนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับ วันนี้ครับหมอหมีจะมาแนะนำปวดหลังแบบไหนเป็นโรคไตนะครับนะเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ อาการปวดหลังเป็นอาการที่พบได้บ่อยนะครับ สามารถพบได้ทุกเพศทุกวัยเลยครับ ซึ่งสาเหตุส่วนใหญ่นะครับประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือกล้ามเนื้อหลังอักเสบนะครับ อันนี้ไม่อันตรายนะครับ ทานยาคลายกล้ามเนื้อหรือว่ายาแก้อักเสบอาการปวดหลังก็จะค่อยๆดีขึ้นนะครับ แต่ก็จะมีอาการปวดหลังที่เป็นลักษณะเฉพาะของโรคไตนะครับหากเราปวดหลังด้วยสาเหตุที่เป็นโรคไตนะครับ แล้วไม่รีบรักษาเนี่ยอาจจะทำให้ไตวายไตเสื่อมและต้องฟอกไตได้เลยทีเดียวครับ ดังนั้นในคลิปนี้หมอหมีเลยจะมาแนะนำนะครับว่าอาการปวดหลังแบบไหนที่เป็นตัวบ่งบอกครับว่าตนเองเนี่ยอาจจะเป็นโรคไตมีนิ่วในไตหรือว่าไตขาดเลือดแล้วนะครับ แต่ก่อนไปฟังกันนะครับ คลิปนี้สนับสนุนโดยสบู่กรสิริครับ สบู่น้ำนมอูฐผสมว่านหางจระเข้นะครับ ช่วยลดสิว ลดผดผื่นแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นให้แก่ผิวหนังของเราครับสามารถใช้ล้างหน้าแล้วก็ชำระผิวกายได้ทั้งสองอย่างเลยนะครับ ถ้าใครสนใจข้อมูลเพิ่มเติมของผลิตภัณฑ์สามารถคลิกลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนี้ได้เลยครับอ่ะถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับว่าปวดหลังแบบไหนเป็นโรคไตครับ ไตเป็นอวัยวะภายในร่างกายของเรานะครับ ตำแหน่งของไตจะอยู่ด้านหลังครับ ประมาณกลางๆหลังนั่นเองครับ ซึ่งเมื่อมีอาการปวดเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะปวดหลังบริเวณกลางๆหลังไม่ไม่ได้อยู่ข้างล่างๆนะครับ ใครที่ปวดบริเวณด้านล่างเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเป็นกล้ามเนื้อ แต่ถ้าปวดขึ้นมาบริเวณกลางๆหลังเนี่ยนะครับ อาจจะปวดข้างซ้ายหรือว่าข้างขวาก็ได้นะครับ อาจจะสงสัยเรื่องไตครับเมื่อไตของเรามีความผิดปกติขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นนิ่วในไต ไตขาดเลือด ไตฉีก ไตแตกนะครับ เราก็จะมีอาการปวดหลังแบบเฉียบพลันนะครับ แล้วก็ปวดมากไม่เคยปวดแบบนี้มาก่อนนะครับ ซึ่งจะแตกต่างจากกล้ามเนื้อหลังอักเสบครับ ซึ่งถ้าเป็นกล้ามเนื้อหลังอักเสบก็จะปวดนิดๆหน่อยๆ ปวดแบบเรื้อรังนะครับ กินยาก็ดีขึ้นนะครับ อ่า พอไม่กินยาไปยกคงยกของมาก็อาจจะมีอาการปวดเล็กๆน้อยๆ แต่ถ้าเป็นอาการไตขึ้นมาเนี่ยนะครับ เป็นโรคไตก็จะมีอาการปวดแบบเฉียบพลันขึ้นมาแล้วปวดเยอะมากนะครับ ไม่เคยปวดแบบนี้มาก่อนครับ นอกจากอาการปวดหลังแล้วก็จะมีอาการอื่นร่วมด้วยนะครับ นั่นก็คือปัสสาวะออกมาเป็นเลือดหรือว่าเป็นสีน้ำล้างเนื้อนะครับ หรือว่ามีอาการไข้หนาวสั่นนะครับ อันนี้ให้สงสัยไว้เลยครับว่าคุณเนี่ยอาจจะเป็นโรคไตแล้วก็ได้ครับเพราะฉะนั้นนะครับจากคำถามที่ถามว่าปวดหลังแบบไหนเป็นโรคไตนะครับ หมอจะสรุปให้ฟังอีกทีครับ นั่นก็คือมีอาการปวดหลังแบบเฉียบพลันนะครับ แล้วก็ปวดเนี่ยปวดมากนะครับ อาจจะปวดข้างเดียวหรือปวดสองข้างก็ได้ครับ ร่วมกับมีอาการอื่นร่วมนั่นก็คือปัสสาวะออกมามีเลือดปน หรือว่าปัสสาวะออกมาเป็นสีน้ำล้างเนื้อนะครับ ร่วมกับมีอาการไข้หนาวสั่น อันนี้ให้สงสัยไว้เลยครับว่าคุณเนี่ยน่าจะเป็นโรคไตแล้วแนะนำว่าให้รีบพบแพทย์เพื่อทำการตรวจรักษาต่อไปครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับ ถ้ามีอาการปวดหลังแล้วไม่มั่นใจก็แนะนำว่าให้รีบพบแพทย์เพื่อทำการตรวจวินิจฉัยก่อนนะครับ ถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับ ตอนนี้สามารถติดตามผลงานหมอหมีได้ครับ ทั้งใน YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะครับ ไปช่วยกดไลค์กดแชร์กันได้ แล้วก็หมอหมีได้เปิดร้านผลิตภัณฑ์สุขภาพออนไลน์แล้วนะครับ ชื่อร้านหมอหมี Health Shop นะครับ ไปอุดหนุนกันได้โดยการคลิกลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิปนี้นะครับ แล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคาร วันพฤหัสและก็เช้าวันเสาร์ครับในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับ เดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลย แล้วเรามาเจอกันครับ บ๊ายบาย